โอ้โห้
โอ ยน่ากินมาก
นุ่มนุ่ม
ผมจะกินแบบโอปป้านะฮะ
ป้าบอกเลิกเอาผมมาปูยี่ปูยำได้แล้วครับ
อันนี้คือเมนูอะไรนะครับบ้าน
เพนเน่เดฟอโดริกานอฟ
จะกินกันหมดไหมเนี่ย สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับนี่ปั้นทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ยกำลังจะย่างเนื้อครับจากร้าน Meating.Steak ราชพฤกษ์นะครับนี่ดูเนื้อโหยลงกระทะครับ
โอ้โหชูชา
จริงๆที่ร้านเขาจะย่างให้นะครับแต่ว่าเราบอกว่าขอย่างเองแล้วกันครับเพราะว่าผมกลัวมันไม่ฉ่ำอยากกินฉ่ำๆไงครับ โอ้ซ่านะครับ
โอ้โหฟูฟ้ามาก
รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อนิวซีแลนด์นะครับตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่สเต็กเนื้อของร้านเขานะครับแต่เป็นเน่เป็นเนื้อที่ให้มากินกับข้าวผัดมันเนื้อนะครับ
โอ้โหของโปรดครับข้าวผัดมันเนื้อ
นี่
ความแบบ
signature ของทางร้านนะครับชืบ นี่ดูข้าวผัดมันเนื้อนะครับ
โอ้โหหอมไม่รู้ว่าหอมเนื้อหรือหอมข้าวผัดครับ
ของข้าวผัดนี่แหละครับนี่เนื้อเดี๋ยวผมกลับด้านโป้งนิดนึงนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมโหเนื้อเขาชิ้นค่อนข้างหนานะฮะเนี่ย
นี่เนื้อบางๆ เอานานไหมวันนี้แป๊บเดียวพอนะครับ
แป๊บเดียวพอครับ
นี่ญาติเอาประมาณนี้ครับ หอมครับนี่
น่ากินมาก
ผมขออนุญาตเอาชิ้นนี้ขึ้นมาพักด้วยนะครับ ป้องจานต่อไปมาครับอุ้ย
จานต่อไปได้ครับเดี๋ยวไปจัดจานก่อนนะ
จานมาดมกินก่อนดมกินก่อน ลองดมครับ
โอ้โหหอมมากโหยดูลายใกล้ๆดูลายใกล้ๆ โอเคแล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะฮะ
มีอีกหลายอย่างครับอันนี้เนื้อไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมจะค่อยๆย่างไปเรื่อยๆ
ครับมี ปั้นโชว์กะเพรากันเดี๋ยว นี่กะเพราอยู่นี่กะเพรา
นี่นอกจากข้าวผัดมันเนื้อนะครับเขายังมีกะเพราเนื้อด้วยนะครับ เป็นแบบกะเพราคลุกนี่เป็นข้าวแบบผัดกะเพราคลุกนะครับ
ครับผม
จากร้าน Meating.Steak ราชพฤกษ์นะครับนี่ผมก็คว่ำใส่ไปเลย คือ กะเพรากรอบครับกะเพรากรอบ
นี่เอ้ยไข่ดอง
นี่
นี่โหเขาทำมาล้ำมากเห็นป่ะตรงเนี้ยมันมีจุดอยู่อะ
ครับ
เป็นร่องลงไปอะคือเขาทางร้านอะเขาจะมีไข่ดองมาด้วยผมว่าเอาไข่ดองมาใส่ก่อนป้ามีไข่ดองไหม
ได้ครับ
แล้วก็โรยกะเพราอีกทีนะฮะ
ไข่ดองของทางร้านครับ
นี่
นี่ชึบ
โอ้ โหเฮ้ยไข่ดองเขามีสองสีด้วยป่ะนี่มันจะมีดองโชยุกับดองปกติอ่ะเดี๋ยว
อันนี้นี่สีเข้มจะเป็นดองโชยุ
เข้มดองโชยุ
อันนี้เป็นดองน้ำปลานะครับคือต้องบอกว่าจริงๆร้านนี้ถ้าคนที่อยู่แถวนนท์อยู่หรืออยู่แถวราชพฤกษ์วิ่งประจำจะรู้จักร้านนี้ดีครับเป็นร้านที่เด็ดอันนี้ผมราดเป็นดองน้ำปลานะครับ นี่ครับ ลงโอ้โห ดูครับ
น่ากินมากคือร้านเขาเท่ตรงเขาหลุมไว้ที่ข้าวเพื่อให้เรามาคว่ำอ่ะมาคว่ำใส่จานอ่ะ
ใช่ครับโรยด้วยกะเพรากรอบนะครับอันนี้ก็เป็นกะเพราเนื้อนะครับจะโรยกะเพรากรอบนะครับ นี่
อืม
น่ากินมากแล้วยังมีอีกหลายเมนูเลยครับที่เราสั่งมากินกันวันนี้นะครับแต่เดี๋ยวขอตัวย่างเนื้อจัดจานให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปชิมกันครับ นี่นะครับข้าวผัดมันเนื้อร้านมิทติ้งนะครับ
โอ้โหผมเก็บฟุตเอาเสียงอยู่เจอดาวไอจีก็มาฮะ
ถ่ายจริงครับกลับบ้านกลับบ้าน
<laughs> กลับด้านกลับด้านโชว์หน่อย
นี่ครับผมจะกลับบ้านครับ
ปึ๊บ ข้างเนื้อโอ้โห ควันขโมงมาก นี่นะฮะลืมบอกไปกะเพราก็มีเนื้อมาให้นะฮะ เดี๋ยว
คือผมไม่รู้ไงครับ ผมคิดว่ามีแต่ข้าวผัดมันเนื้อสรุปมีเนื้อมาให้ครบทุกจานเลยนะครับ
ใช่ครับนี่ ย่างประมาณนี้พอแล้วก็โปะลงไปอย่างนี้ เราก็เลยเตรียมจานกะเพรามาไม่ได้ใหญ่มากนะฮะจะมีกระเทียมเจียวมาให้ด้วย
ไม่ได้ว่าคุณลืมหรอกผมเนี่ยแหละลืมจำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ คือถ้าเป็นกะเพราจะมีกะเพรากรอบใช่ป่ะถ้าเป็นข้าวผัดมันเนื้อจะมีกระเทียมกรอบ ให้ฟังเสียง
อันนั้นคือเสียงกระเทียมจอก
เสียงกระเทียมกรอบ นี่แล้วก็โรยมา
อ่ะโชว์สองจานนะบ้าง
นี่ฮะ
นี่เอาไฟมาจ่อเลย
เป็นเรียบร้อยฮะ
เอาไหนก่อนยื่นอันไหนก่อน
อันนี้ก่อนก็ได้มาข้าวผัดมันเนื้อนะฮะมีกระเทียมเจียวโรยมีไข่ดองน่ากินมากส่วนจานนี้
ครับผม ครับ
ข้าวผัดกะเพราเนื้อนะฮะไข่ดองกะเพรากรอบด้วยโอ้ย น่ากินมากแต่ไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวไปดูบนโต๊ะฮะ
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang, Mr. Officer. Please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up.
โอ้โห
โอ้ยน่ากินมากและนี่ย้ำอีกทีนะฮะนี่ก็คืออาหารจากร้าน Meeting ราชพฤกษ์นะฮะตอนอยู่ในกล่องอ่ะมันดูเหมือนเล็กนะแต่พอมาจัดใส่จานปุ๊บจะกินกันหมดไหมเนี่ย
เยอะมากโป้งแล้วที่สำคัญในที่ผมถ่าย IG ใช่ไหม
ครับผม
นี่ร้านเขารีบทักมาบอกเลยว่าไอ้ขอบเหลืองอ่ะมันอาจจะเหนียว ให้ตัดทิ้งแต่คนอย่างเราขี้เกียจตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
กินกรึบๆนั่นแหละแล้วถ้าเกิดสมมติใครขี้เกียจทำอะไรก็บอกให้ทางร้านเขาย่างมาให้ได้เลย
แต่ว่าอันนี้เราพอจะทำได้ก็ทำเองไงฮะ
ครับผม
คือเมนูเขาหลากหลายมากนอกจากที่เราโชว์กันไปเมื่อกี้นะเป็นข้าวผัดมันเนื้อกับกะเพราเนื้ออย่างเงี้ยอย่างอื่นก็ยังมีอีกเดี๋ยวค่อยๆกินไปทีละเมนูดีกว่าครับ
ครับ ใช่ครับจริงๆพวกสเต็กเนื้อวากิว ออสเตรเลียสเต็กอะไรพวกนี้ไทยวากิวอะไรมีหมดเลยนะขายเป็นชิ้นเพียงแต่ว่าเราก็สั่งมาด้วยแหละแต่ว่าเก็บไว้ทำคลิปสั้นวันอื่นเนี่ยเพราะอยู่บนโต๊ะนี่น่าจะกินไม่หมดแล้ว
คือร้านเขาอะเป็นร้านที่แบบจุดเด่นด้านเนื้อมากๆแล้วราคาไม่แพงอันนี้เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปกินหรอกเพราะว่าพ่อแม่เราไม่ค่อยกินเนื้อแต่ว่าพวกตากล้องเราเอไหมแล้วก็เพื่อนๆเราเนี้ยไปกินกันประจำนะใครที่เป็นเด็กแถวนี้แล้วชอบกินเนื้อนี่คือร้านนี้คือสุดๆแล้ว
ครับ ครับ มาเรามาลองชิมที่ลิ้นเลยไหม
ครับผม
เขาบอกว่าลิ้นนี่คือทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับโป้ง
อือหือ
เพราะว่าเขาผ่านการชูวีถึง20ชั่วโมงเขาเรียกว่านุ่มละมุนลิ้น
แล้วนี้น้ำจิ้มเลยโอ้น้ำจิ้มเป็นอาจจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะฮะใช่ไหม
เหมือนจะเป็นแจ่วนะครับลองเลยครับ
ลองชิมเลยเด้อ
นี่ครับ นุ่มนุ่ม
ให้ดูลิ้นเขานะฮะหั่นมาเป็นก้อนๆนะ
เป็นไง
ทำไมมันนุ่มจังมันมีความหนึบแต่นุ่มอ่ะ
นี่ผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ
คือปกติเคยไปกินแบบตามปิ้งย่างผมจำได้ว่าลิ้นน่ะมันจะกรึบกรึบแล้วจะเหนียวนิดๆบางทีอ่ะใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันกรึบแต่ว่านุ่ม
นี่น้ำจิ้มเขาไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วธรรมดาของผมมันมีความอินเตอร์ความฝรั่งอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาใส่ส่วนผสมอะไรลงไปนะครับ
น่าไปโดนมาก
บ้าจริงชื่อร้านก็ Meating แล้วเหมาะกับการจัด meeting มาก
ใช่ฮะลิ้นปึกนะฮะเอาทีเดียวให้แบบเต็มลิ้นไปเลยไม่ต้องมานั่งหั่นฮะ เอาแบบจูบกับน้องวัว
คือกินคำใหญ่ขนาดนี้กินคำใหญ่ขนาดนี้แป๊บเดียว
นุ่มอ่ะ
เพราะว่ามันนุ่มมาก
ใช่ฮะ
ไม่เหนียว
แล้วถ้าคนที่ไม่ชอบกินเนื้อวัวผมว่าตัวลิ้นน่ะกินเนื้อไม่แรงมาก
ใช่ครับ
แต่มันจะมีแบบ texture ที่แบบเป็น texture เฉพาะของมันนะฮะไม่เหมือนลิ้นหมูนะ ไปฮะ
เราคือเติบหนึ่งค่อนข้างใหญ่มากนะจิ้มกินแบบเพลินอ่ะ
อันนี้เขาเป็นลิ้นชูวีเท่าไหร่นะ
20 ชั่วโมง
ชูวี20 ชั่วโมงมันคือทำอะไรผมก็ยังไม่รู้นะชูวี
เขาบอกอย่างเงี้ยว่านุ่มพอชูวี20 ชั่วโมงแต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ
ครับผม
นี่ครับสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่ฮะคำสุดท้ายฮะลิ้นชูวี20
ป้า
ชั่วโมงอันนี้ปาดน้ำจิ้มมาแล้วอันนี้ผมจะกินแบบโอปป้านะฮะ
ป้าบอกเลิกเอาผมมาปูยีปูยำได้แล้วครับ ลืมไปอันนี้จีร้าน Meating.Steak แล้วก็ Facebook Meating.Steak นะครับเข้าไปสั่งซื้อสั่งจองกันได้
ครับผม
แล้วก็ Line แอดเดี๋ยวผมแปะให้ตรงนี้นะครับ
คืออร่อยจริงนะ
เป็น QR code ค้างไว้สัก10 วินะครับ Editor โอเคมาค้างไว้ก่อน
<laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง
ครับผม
อันนี้คือเขาเรียกว่ามีต้า
มิ ครับ
มันใช้แป้งตัวเดียวกับพิซซ่าฮะแต่ว่าชื่อร้าน
ครับ
Meeting ใช่ไหมแล้วมาทำเป็นเมนูเฉพาะเขาก็เลยประยุกต์ชื่อเป็นมิต้านะมีทั้งหมด4ไส้
เรียกว่าเป็นเมนูใหม่ของทางร้านด้วยแล้วก็เป็นเมนูใหม่ที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมาเองด้วยครับ
ใช่ครับผมมาจำไม่ได้ว่าไส้เขามีอะไรบ้างแต่ที่คร่าวๆก็เหมือนมีไก่เทยากิมีเนื้อสับมีอะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวเราลองผ่ากินดูทีละไส้กันเลยนะครับ
ครับ โอเคครับขออนุญาตนะครับ
มี4ไส้นะฮะ 4ไส้
เราแบ่งคนละครึ่งไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ฮึบ นี่ครับ
โฉบไส้เลย
ผมว่าต้องกินนะครับถึงจะรู้
ผมว่าต้องกินนะฮะให้ดูก่อน
แต่น่ากินมาก
มาลอง
ลองครับ เนื้อสับใช่ไหม
ผมว่าเป็นเนื้อสับแล้วผัดกับคล้ายๆ white sauce หรืออะไรพวกนี้
ใช่ครับ
แป้งนุ่มไส้แน่นนะ
ตอนแรกผมว่าอาจจะมีความเหนียว นุ่มมาก
หมูแป้งอร่อยมากอ่ะ
ใช่ฮะเราไส้ประกอบด้วยชีสกับเนื้อสับนี่คือนัว อ้าวแย่แล้ว มา
ให้ดูนะ
ไม่รู้ไส้อะไรแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ไก่เฮ้ย
โง่ไก่ที่สีมันต้องสีน้ำตาลสิครับ
ไส้อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่านัว <laughs> ลองกินไปเลยครับ ผมว่าเนี้ยไก่เทริยากิ
ไหนดูสิครับ
เพราะผมเห็นมีบรอกโคลีอยู่ข้างบนเอ้ยมีเหมือนกับไอ้ผักนะ
น่าจะใช่ไก่เทริยากิ
ไอเนี่ยผมว่าเนี่ยไก่เทริยากิเมื่อกี้ข่าวจั๊วบอกไก่เทริยากิได้ไงครับ
ครับผม
<laughs> ไปฮะ
สุดมาก
คือมันเป็นไก่เทริยากิที่ไม่หวานมากแล้วเหมือนเขาไปย่างบนเตาถ่านหรือกระทะอะไรสักอย่างอ่ะมันทำให้มีกลิ่นหอมเหมือนกับกลิ่นเกรียมๆนิดๆอ่ะใช่ไหมไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะ
ผมชอบเมนูอาหารของร้านนี้นะ ผมว่าแบบค่อนข้างพิถีพิถัน
เขาไม่ฝีมือ
แล้วก็รสชาติดีมากอันนี้ เปิดให้ดูครับ
อันนี้ก็หน้าตาเหมือนไก่เทริยากินะ
ลองกินดูครับ เนื้อสับปะ
เนื้อสับ
แล้วแรกอ่ะ
อันแรกไม่รู้อันแรกอะไรเนื้อสับผมก็ไม่รู้
ใช่แต่หลักๆเขาเป็นเนื้อแหละครับ
จากเนี้ยมีความแบบความถั่วข้างในคล้ายๆไส้กะหรี่ปั๊บแต่เป็นกลิ่นเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรนะ
แต่นี้ผมฟังจากทีมงานมาแล้ว
ครับผม
เขาจะมีเบคอน Spanish อันแรกที่เรากินกันอ่ะ
อ่า
ได้เนื้อสับ
เป็นเบคอน Spanish
ครับผม
อันที่สองเป็นลิ้น
อันที่สองเป็นลิ้น
อ่า
อันที่สามเป็นไก่เทริยากิ
ครับผม
อันที่สี่เป็น beef เนื้อสับ beef
คำสุดท้าย beef นะฮะ โอป้าอีกแล้ว
ปกติผักช่องเราก็กินนะไม่ต้องมีน้ำราดก็อร่อยนะผักมีความหอมในตัว
ก่อนที่เราจะไปกินข้าวผัดมันเนื้อกับพวกกะเพราอะไรพวกนี้
ครับ
อันนี้คือเมนูอะไรนะครับบ้าน
เพนเน่เดฟอโดริกานอฟ
<laughs> มันลักษณะคล้ายๆเป็นพาสต้าเนื้อฮะ
พาสต้าใช่ครับเอ้ยผมฟังมาแล้วผมจำไม่ได้มันอย่างนั้น
คือชื่อเขามันก็ค่อนข้างยากถ้าคนไม่ชำนาญอะแต่ว่าให้ดูสั่งว่าพาสต้าเนื้ออะไรก็ได้ฮะจริงๆผมว่าน่าจะรู้มาเฮ้ยผมชอบเป็นอย่างนี้
อ่า ใช่ครับ ครับผม เส้นเหมือนมักกะโรนีฮะให้ดูเส้นชัดๆกัน
โหกลิ่นหอมมาก
พร้อมกันครับป้อง โอ้โหขนาดนี้เลยแล้วนะ
โหน้ำอร่อยมาก
แต่มันยังมีความฉ่ำ
คือ ใช่แล้วถ้าคนที่ชอบกินเนื้อคือตัวเนี้ยได้เลยเพราะว่ามันแบบมันเหมือนมีกลิ่นเนื้อไปทั่วลักษณะเส้นคือเป็นสีดำๆเหมือนมันเป็นซอสเนื้อ
ใช่ครับ
โอ้โหอร่อยมาก
กินแบบยั่วๆหน่อยนะครับนี่ครับมักกะโรนีอ้วนๆกับซอสเนื้อหอมๆไปครับ
อืม เริ่มไม่ทันใจละขอช้อนเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหแล้วแบบมีความยืดยืดอือหือ
นั่น
อืม แล้วเนื้อข้างในอ่ะไม่ใช่เนื้อสับนะฮะจะเป็นเนื้อแบบเนื้อหั่นเต๋าหั่นเต๋าเล็กๆคือ detail เขาค่อนข้างเยอะนะถ้าเป็นผมผมสับแล้ว
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยไปร้านนี้นะเพื่อนชวนไปก็ไม่ได้ไปสักทีแต่พออันเนี้ยคลิปลงน่าจะปลดล็อกดาวน์แล้วเดี๋ยวมีไปพาครอบครัวไปนั่งกินบ้างเลยครับ
ครับ ครับผมต่อไปจะเอากะเพราหรือมันเนื้อก่อนฮะ
ข้าวผัดมันเนื้อก่อนเลยครับตรงหน้านี
เอ้ยเดี๋ยวปั้นก่อนกิน
่ ครับ
ผมขอแบบรวมร่างกันได้ปะ
อ๋อ
นี่ปุ๊บ ทีเดียวให้มันเสร็จๆอย่างนี้
คุณจะไม่มีที่หั่นเนื้อโชว์นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหั่นให้ดูก่อน
อ่า
คุณฟิวชั่นไปเลย
ผมโปะรวมร่างเลยนี่
ได้ครับงั้น
พร้อมแล้วฮะ
ผมขออนุญาตหั่นเนื้อโชว์นะครับจะได้ดูด้วยว่าตรงขอบมันที่เขาบอกว่า
เหนียวอ่ะมันเป็นยังไง
มันอาจจะเหนียวแต่ว่าถ้าคนชอบกรึบกินได้มันเป็นยังไง
เออไหม
มันจะมีความหนึบๆนี่นะครับโอ้ยผมย่างสุกเกินไปแน่เลย
เฮ้ย
ไปครับ
เป็นไง
มันกรึบจริงๆแต่มันเป็นส่วนที่หอมเนยนะ
คือพวกเงี้ยผมเคยเห็นพวกข้าวผัดกากเนื้ออะไรเงี้ยคือเขาก็จะเลาะข้าวผัดมันเนื้อเขาก็จะเลาะเนื้อส่วนที่เป็นมันอ่ะออกไปใช่ป่ะออกไปเก็บไว้แล้วก็ไปผัดถ้า
ไม่แต่ผมว่าอร่อยนะครับไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะส่วนตัวผมแต่ว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างกรามแข็งแรง
ชอบกิน อืม ผมไม่สามารถหั่นมันได้วะนี่ฮะ
โหโป้งทุเรศมาก
<laughs> เดี๋ยวผมขอลองกินตรงเนื้อกันนะฮะช่ำๆ ต่อไปมันนี่เขาบอกให้เลาะออกนะฮะผมเชื่อทางร้านนะฮะผมเลาะออกแล้วก็ใส่เลยฮะ
เลวร้ายมาก
อื้อหือ
<laughs> เป็นไงแต่มันก็นุ่มเลย
ใช่ฮะนุ่มลองกินข้าวแล้วฮะ
ลองไปแล้วครับลองชิมดูแล้วคุณจะรู้ว่า มันดีขนาดไหน
อื้อหือ
คือพวกเนื้ออย่างเงี้ย
อื้อหือ
คนไม่กินเนื้อผมว่า
อืม
ยังแบบพอกินเข้าไปได้แต่ข้าวผัดมันเนื้อเนี่ยกลิ่นเนื้อกลิ่นมันเนื้อชัดแบบที่ว่าถ้าคนที่แบบไม่ชอบกินเนื้อกินเข้าไปนี่แบบยอมอ่ะต้องยอมแต่ผมชอบมากมันอร่อยมากนี่ดูแล้วดูความร่วนความแห้งของข้าว
อืมจริง อืม นี่ผมตักพร้อมไข่ดองเลยนะฮะไข่ดองน้ำปลาของทางร้านอันนี้คือไม่ต้องสั่งเพิ่มนะเขาจะมีแถมมาอยู่ในเพจ แล้วคือเมื่อกี้ที่ลองไปอ่ะคือข้าวเขาอะร่วนแล้วนอกจากมีกลิ่นเนื้อชัดใช่ปะ
อืม อืม
กลิ่นแบบกลิ่นกระทะเหมือนกับแบบโหหอมอะให้นึกถึงแบบพวกข้าวผัดปูจีนๆหอมๆอ่ะแต่นี้เป็นมันเนื้อนะฮะ
ใช่ครับ
ไข่ดองน้ำปลา กับไข่ดองยิ่งเข้า
เป็นไงครับ นี่ผมลองบ้างแต่ว่าของผมพิเศษกว่านี่ ระดับช่องเรานะครับเฮ้น้ำผัดพริกส่วนตัวต้องเน้นๆผมขออย่างนี้เลยครับ พริกขี้หนู นี่เลย ตาบเขาให้เราโชว์ให้โลกตะลึงไปที <laughs> ไปครับ จุดจับประหลัดบอกป้อง
เป็นไง
ยิ่งเข้า
งั้นผมเอาบ้าง
ครับ
พริกอย่างนี้นะฮะราดเข้าไปที่นี่ข้าวผัดมันเนื้ออย่างนี้ตักขึ้นมานะฮะนี่ คำโตๆไปเลยฮะ แบบง่าย
ใช่ไหม นี่แอมเนื้อของร้านเขาเราอาจจะย่างสุกไปนิดนึงแต่สำหรับเรานะเราชอบแดงหน่อยๆแต่ว่าก็ยังเนื้อก็ยังดูมีความฉ่ำนุ่มอยู่นะ
ฮะ
ราดน้ำปลาพริกไปเลยครับป้อง
นี่ลองชิมพี่เนื้อนะฮะ ลองบ้าง แบบไม่มีมันแล้วนะ คือพอไม่มีมันปุ๊บเนื้อรสชาติค่อนข้างนุ่มใช่ไหมนุ่มแล้วก็หอมฮะคือต้องบอกเลยว่าร้านนี้ดีจริงทั้งฝีมือแล้วก็การทำคำโตๆ
เนื้อคำสุดท้ายครับฉ่ำนะครับ
ข้าวผัดมันเนื้อจานที่2นะฮะ
ครับผมคุณจะมารวมกันทำไม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะนี่ว่าเด็ดอีกอย่างคือกระเทียมกรอบของเขานะฮะ
ใช่ครับ
นี่ผมจะหั่นอย่างนี้ไปทั้งไข่ดองทั้งนี้เลย จานนี้ผมจะกิน4คำฮะ
เฮ้ย โชว์ความลับไอ้แป๊บนึงบ้งไอ้จานเนี้ยราคาให้ทายเท่าไหร่ได้สเต็กเนื้อชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนี่
นี่ ผมว่าแค่เนื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมว่าถ้าขายเป็นสเต็กมันมีผักแก้มนิดนึงอ่ะจานละ200-300แหละ
จานนี้อยู่ที่280 บาท
ถูกนะจานใหญ่นะ คืออยู่ในกล่องมันดูเล็กแต่พอมาถึงจานใหญ่มากนี่ฮะราดพริกน้ำปลาไว้ตรงนี้นี่คือคำที่1นะฮะ
ใช่
มาฮะนี่ให้ดูเน้นๆไปครับ
เฮ้ยเป็นไปได้
มันสดใจมาก
แต่ผมขอลองตัดใจบ้างคือมันรู้สึกเหมือนกลิ่นเนื้อตลบอบอวนเต็มปากใช่ไหมพริกน้ำปลาเน้นๆนะไปครับ
คือมันก็ล้นปากอยู่แต่มันสะใจนะ
เด็ด คือเหมือนทุกอย่างมันอยู่ในคำเดียวกันเนี่ยบ้ง
ใช่ไหม
กระเทียมเจียวพริกน้ำปลาไข่ดองแล้วก็ความหอมของมันเนื้อที่ตัวข้าว
แล้วมัน เต็มปากเต็มคำอันนี้ไปพร้อมกันไหม
ไปพร้อมกันครับ
ฮะ
สุดมากเติมน้ำปลาพริกอีกช้อน
ปลา นี่ฮะ
คำสุดท้ายครับข้าวจานละ4 คำนะครับ
คำสุดท้ายนะฮะ ผมชอบความแบบไข่ดองข้างบนด้วยนะแล้วมันแบบแตกเลอะปากเลอะนู่นเลอะนี่ผมชอบมาก
ชอบความเลอะเทอะครับ
ไม่รู้มันสะใจอ่ะพอกินอย่างเงี้ยนี่ฮะพริกน้ำปลา
ถ้าเป็นสายเนื้อนะผมว่าห้ามพลาดเลยเมนูนี้
แล้วถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเนื้อนะฮะอย่าลองกินนะฮะไม่งั้นติดใจแล้วจะเปลืองเงินนะฮะ
มาผมไปที่เนื้อต่อเลยนะครับ
ครับผม
เขามีตุ่มให้กินแก้ม อันนี้เป็นตุ่มเห็ดทัฟเฟิลเนี่ย
ทางร้านเขาจะมีเป็น
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบไม่โรยด้วยนะฮะ
ครับผม นี่นะครับ ว้าว
โอ้โหหอม
ลองชิมเลยไหม
ลองชิมก่อนนะ กลิ่นทัฟเฟิลชัด
ใช่
ข้นนะแต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกถึงความเป็นแป้งขนาดนั้นนะฮะเนื้อแบบสวย กำลังเป็น
มีเห็ดแชมปิญองอยู่ด้านใน
ไป
มา
โรย
โรยขนมปังกรอบไปเรามาตดไปกินเนื้อไปนะลุงต้อง
ครับผม
ได้คล่องคล่องคอ
จุ่มเนื้อเอ้ยจุ่มซุปเหรอ
นี่
อ๋อเป็นน้ำจิ้ม
คล่องมากโป้ง
นี่ฮะ
เป็นวันที่เรากินได้ผู้ดีมากบ้อง
<laughs> ข้าวอ่านสี่คำเนี่ยนะฮะ
มาส่วนของมันเนื้อที่เขาทิ้งกันนะครับ โอ้ยเป็นเห็ดที่ใหญ่มากครับบ้องดูดิ
นั่นมันมันเนื้อครับ
ครับผม
คุณอย่าหลอกคนดูฮะ นี่ฮะผมเอาบ้างนะฮะมันเนื้อจุ่มฮะ ผมว่ามันกรึบๆหอมๆอยู่นะมันเนื้อ
แต่ผมไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกทางร้านว่าไม่เอามันเนื้อใช่ไหมเชฟย่างแยกมาให้ผมหน่อย ต่อไปเป็นกะเพราครับโป้ง
อันนี้ก็น่ากินแล้วไม่ใช่กะเพราธรรมดาเป็นข้าวผัดกะเพราแล้วมีกะเพรากรอบโรยหน้าด้วย
ครับผม ครับตรงกลางก็เหมือนเดิมครับไข่ดอง
คือ สังเกตเลยแบบว่าถ้าเกิดร้านดีๆอย่างเงี้ยแบบทุกอย่างเขาปานี่หมด
ครับ
กะเพราก็ยังไปทอดก่อนนะฮะ
รูไข่ดองก็มีให้
อืม
ก่อนเริ่มกิน
ครับ
จานที่แล้วราคาน่ารักแล้ว280ให้ทายจานนี้ราคาเท่าไหร่
250 220
220
อืม
ถูกมากครับเพราะแค่ลำพังแค่สเต็กเนื้อก็คุ้มแล้ว
ใช่ฮะ
ลองที่ข้าวกะเพราเดียวครับ
อืม
เอาเป็นข้าวผัดแบบแห้งๆเหมือนกันนะครับข้าวล้วนๆครับ
ของผมลองพร้อมไข่ดองเหมือนเดิมนะฮะ กลิ่นใบกะเพรากับกลิ่นเนื้อชัดมากคือเขาไม่ได้โรยมาอย่างเดียวนะเขาจะแบบเขาใส่มาด้วยฮะแล้วเหมือนเนี่ยดูดิ
มันจะมีเครื่องกะเพราอยู่ด้านใน
ใช่เครื่องเผาด้านไหนอันนี้คือดอกกะเพราเขาบอกส่วนนี้คือหอมมาก
อืม
มันทำให้ข้าวเนี่ยมีกลิ่นแบบกลิ่นของกะเพราแล้วก็กลิ่นเนื้อค่อนข้างชัด
คือกลิ่นกะเพราอ่ะชัดมากแต่ว่าอันนี้มันจะเหมือนกับเขาจะไม่ได้ผัดมาแบบเผ็ดแซ่บอะไรมากนะ
อืม ใช่ฮะรสแบบออกแนวเหมือนกับผู้ดีผู้ดีหน่อยๆเราก็สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือปกติผมไม่ค่อยชอบกินกะเพราคลุกนะชอบกินกะเพราธรรมดามากกว่าเพราะกะเพราคลุกอ่ะจะมีความหวานและความมัน
อืม อ่า ใช่มัน
เออใช่มันจะมันอ่ะข้าวมันจะมันเลี่ยนแต่ว่าที่เนี่ยแห้งไม่มันเลย
แล้วก็ไม่ได้หวานน้ำด้วย
ใช่ครับอร่อยมาก
นี่ครับลองหั่นเนื้อมากินกับข้าวนะครับนี่ นี่ครับ เข้ากันมากบ้ง
จริงเหรอ
จริงเฮ้ยทำไมเราไม่ทำตั้งแต่ข้าวผัดมันเนื้อไม่มีให้ลองด้วยไง
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตหั่นเนื้อแป๊บนึงนะ
หั่นให้หมดเลย
หั่นทีเดียวให้หมดเลยโอเคเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเดี๋ยวจะลองกินเนื้อพร้อมกับข้าวกะเพรานะฮะโปะเนื้อลงไป แล้วก็นี่ ไม่พลาดฮะ ไม่ให้หลุดคอนเซ็ปต์ พริกน้ำปลาเน้นๆ คือกะเพราอ่ะผมบอกเลยยังไงต้องมีพริกน้ำปลา ไปฮะ มันไม่ทำแบบว่า
อันนี้เป็นการย่างเนื้อมีเดียมแร
อืม
<laughs> แดงๆนะครับในกล้องเห็นว่าแดงไหมครับ ไปครับ นุ่ม
อืม
ผมว่ามันนุ่มคนละแบบนะ
อืมผมว่ามีเดียมแรนุ่มกว่าด้วยซ้ำ
มีเดียมแรผมว่ามันจะเป็นความนุ่มในความเหนียวครับผมคือมันจะเหมือนกับมันจะมีให้เคี้ยวอ่ะ แต่ว่ามันจะนุ่มกว่า
เพราะว่าเนื้อมันยังมีน้ำอยู่มีน้ำมีไขมันเหลืออยู่ข้างใน
ใช่ใช่
มา อันนี้ผมจะลองข้าวกะเพรากับเนื้อแล้วก็ราดด้วยซุปทัฟเฟิลนะฮะ นี่ ไปฮะ
เข้าไหม
เข้าคือเนื้อกับทัฟเฟิลคือเข้ากันเดี๋ยวอันนี้ยิ่งมีความหอมกะเพราเข้าไป
ลองบ้างนะครับ ฟิวชั่นกันมั่ว
พริกน้ำปลาได้ไหม
น่าจะผมว่าซุปไม่น่าเข้า
มันเนื้อที่เราออกมานะฮะไม่พลาดพร้อมกันเลยไหม
พร้อมกันเลยครับ
มาสู้ครับ
ไปครับ
โหกินแบบไม่อยากให้หมดไป
อืม
เอาเข้ามา
เป็นอะไรที่อิ่มแต่รู้สึกว่ากินเพลินอ่ะ
ใช่ฮะนี่ให้ดูเทคนิคการหั่นถ้าอยากหั่นง่ายนะฮะเราก็ต้องหั่นตรงขอบออกก่อน เพราะตรงขอบมันเหนียว
อืม
แล้วใครจะกินหรือไม่กินก็สุดแล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่อันนี้ขอบอันนี้คือย่างค่อนข้างสุกใช่ย่างนานไปนิด
ขอบเกรียมหน่อย
เอาตาถ่ายครับหั่นข้าวเป็นสี่คำเหมือนเดิมครับ แต่ลองกับข้าวผัดมันเนื้อไปแล้วอันนี้ลองกับข้าวผัดกะเพรา
คือ ที่ผมทำอย่างนี้ผมบอกเลยนะว่ามันเมนูเดิมใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดเรากินเหมือนเดิมอ่ะคนดูเหมือนกับก็ไม่ได้เห็นอะไรเราในฐานะเป็นนักทั้งนักกินจุแล้วก็เป็นนักรีวิวอาหารด้วยเราก็ต้องกินหลายๆแบบอันนึงกินแบบให้มันจุๆหน่อย
อืม อีกอันหนึ่งก็รีวิวอันนี้คือการกินแบบนักกินจุ นี่พร้อมกันนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวผมขอราดพริกน้ำปลาฮะ
ได้ครับ
นี่ฮะ เหมือนเดิมสี่คำก็ต้องราดพริกน้ำปลาตักจะหมดถ้วยนะถ้วยโตๆ
ไปครับ
ไปครับ
ทำว่านัว ครับผม
ถ้าดีไปกว่าแบบกะเพราหอมกลิ่นเนื้อราดน้ำปลาพริกโปะด้วยไข่ดองนี่คือแบบโอ้โหคราวนี้ผมลองราดด้วยซอสทัฟเฟิลบ้างไม่รู้จะเข้ากันเปล่านะฮะลองดูฮะ
อืม
แต่ที่จริงถ้าของอร่อยกับของอร่อยแล้วเป็นของคาวอ่ะมันกินด้วยกันได้หมดนะยกเว้นเราจะกินเหมือนกับแบบเอาของอร่อยที่เป็นของคาวมากินกับของหวานมันถึงจะแปลก
ใช่ครับไปครับข้าวกะเพราราดซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับ
ไปฮะ คือหอม
อืม
เพิ่มความหอมทัฟเฟิล ไปฮะ
ไปครับ งั้นคำสุดท้ายผมขออนุญาตไปก่อน
ครับผม
ได้เป็นคนละคำไปครับ
คำสุดท้ายแบบไม่อยากให้หมดไปนะฮะ
ต่อไปผมสเต็งเนื้อ
อ๋อ อันนี้จะย่างปลายจากอันก่อนลงมันจะเกรียมๆหน่อย
แล้วแต่จานครับผมไม่รู้ว่าจานไหนเป็นจานไหน
เฮ้ยย่างเกรียมก็อร่อยว่ะ
ย่างเกรียมก็นุ่มเห็นไหม นี่ครับ3 ชิ้นเบิ้ลไปเลยจะได้รู้ว่ามันไม่ได้เหนียวจริงๆ ไปครับนุ่มจริงๆ
มาคำสุดท้ายนะฮะ จิ้มทัฟเฟิลฮะ คือผมว่ามันเข้าอะนะนี่แล้วเหน็บขนมปังเข้ามาด้วยหน่อยนึง สดสุกไม่หมดเดียว
ได้ครับ
คือผมว่าเด็ดไม่แพ้เนื้อของเขาเลยนะฮะไม่แพ้เมนูอื่นเลยคือมันหอมมาก มาอร่อยยกพด
ครับก็หมดไปแล้วนะครับกับเมนูจากร้าน Meating.Steak นะครับจริงๆผมสั่งมาอีกหลายเมนูเลยนะแต่วันนี้เรากินกันได้เท่านี้จริงๆครับผมแล้วก็ที่เด็ดของทางร้านนะที่ว่าสายเนื้อห้ามพลาดต้องไปกินให้ได้
ครับผม ครับผม
ก็คือมีลิ้นวัวที่เรากินนะ
อ่า
คือเด็ดมากๆอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะบอกว่าเด็ดมากๆข้าวผัดมันเนื้อ
ครับผม ครับ อ่า
คือสุด
คือผมต้องบอกเลยว่ามันนอกจากอร่อยแล้วมันคุ้มด้วย
ใช่ครับ
คือช่วงนี้แบบคือมันราคาไม่ได้แพงได้ทั้งเนื้อชิ้นเท่านี้ได้ข้าวชิ้นเท่านี้ถ้าคนอยากประหยัดจริงๆนะกินข้าวผัดมันเนื้อไข่ดองมื้อหนึ่งส่วนอีกมื้อหนึ่งอ่ะเอาไอ้เนื้อไปกินแยกอีกมื้อหนึ่งคุ้มเลย
เอามือละ140
เหลือมื้อละ140ได้กินของดีๆแล้วเราอาจจะแบบเอาผักแก้มเอาผักเคียงมากินคู่เพิ่มอีกก็ได้
มื้อนึงกินสเต็กเนื้อตกแต่ง
อื
<laughs> ชอบ
ม เด็ดทุกเมนูไม่ผิดหวังเลยจริงๆนอกจากวัตถุดิบเขาดีแล้วฝีมือการทำของเขาเรียกว่าได้ว่า very good
ยืนหนึ่งเส้นราชพฤกษ์เลย
อ่าครับผม
ช่องทางการสั่งซื้อ IG Meating.Steak Facebook Meating.Steak แล้วก็ Line แอดแต่ผมจะขึ้น QR code ไว้ตรงนี้นะครับ
ครับผมแล้วถ้าหลังล็อกดาวน์คือร้านเขาก็จะมีหน้าร้านนะฮะอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์เปิดเที่ยงถึง3 ทุ่มนะฮะโอเคอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
나 볼래 when the weekend comes. I can do whatever I want. 바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go.